ข่าวด่วนครับท่านผู้ชมครับ ข่าวจากไทยรัฐออนไลน์ได้รายงานข่าวว่า มีพลทหารคลั่งอยากกลับบ้าน ได้ก่อเหตุใช้อาวุธปืน M16 กราดยิงใส่วัยรุ่น 2 คน ที่กำลังนั่งดื่มสุราอยู่หน้าร้านค้า ใกล้กับอ่างเก็บน้ำห้วยตะเกา ตำบลกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ เหตุเกิดเมื่อวันที่ 15 สิงหาคม 2568 เวลาประมาณตี 1 ครึ่ง ต่อมาทราบชื่อคือ พลทหารรัตภูมิ เทพศิริ อายุ 25 ปี สังกัดกองร้อยทหารราบที่ 1623 ซึ่งมีประวัติเป็นผู้ป่วยทางจิตเวช ผู้บาดเจ็บทั้งสองคนคือ นายวุฒนา นาประโกน และนายอนุวัฒน์ สิงห์ชัย ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลและอาการปลอดภัยแล้ว ภายหลังเกิดเหตุ พลทหารผู้ก่อเหตุได้หลบหนีเข้าไปในป่าใกล้เคียง เจ้าหน้าที่ตำรวจและทหารกำลังร่วมกันปูพรมค้นหา และตั้งจุดสกัดเพื่อติดตามตัวพลทหารรายนี้ ซึ่งคาดว่ายังคงหลบหนีอยู่ในพื้นที่ดังกล่าว และได้มีการเฝ้าระวังตามชุมชน เพื่อป้องกันอันตรายที่อาจเกิดขึ้นกับประชาชน